ไปสนามแรกที่สนามตะบอยครับอยู่ในอุบล
อ๋อขาดงนี่เอง
ใช่ครับแล้วก็สนามที่สองก็ บุรีรัมย์พันเมตรนะครับ
พันเมตร
ครับใช่ครับคันคันน้ำเงินไปวิ่งล่าสุดอยู่ทางเดชอุดมครับ
คันน้ำเงิน อ๋อไปเดชอุดม
ใช่ครับ
เป็นไงพี่
เป็น เป็นสเต็ป แคมท่อสเตอร์ครับ
แชมป์ตอสเตอร์
ไปชนะมาครับ
ชนะมา
ใช่ครับ
ครับเพื่อนๆครับเราก็เดินทางมาถ่ายคลิปนะครับอยู่ที่อุบลราชธานีนะฮะ และทีนี้ก็ขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จากเว็บนี้เลย แอท แปดแปด ยู พี เอส นะครับที่สนับสนุนค่าน้ำมันเรามานะครับเพราะว่าแล้วเราก็ไปเล่นเกมแตกนะฮะท่านผู้ชมเกมนี้เป็นเกมตรงนี้เลย Richman Club นะฮะเป็นเกมหมุน spin อีกเช่นเดิมนะครับเป็นแค่คนนะครับกดซื้อ spin นะครับหรือว่าคุณจะหมุน spin เลือกราคาของ spin ได้เลยเลือกราคาที่สูงมากยิ่งได้มากนะครับถ้าอยากเล่นนะฮะทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับเขามีระบบฝากถอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะถ้ามีปัญหาก็สอบถามแอดมินได้ตลอดนะครับถ้าบอกว่ามาจากช่อง GOT-JI Racing นะครับฝากห้าร้อยฟรีอีกหนึ่งร้อยนะฮะอย่าลืมนะครับแอดแปดแปดแปด ยู พี เอส อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับเราขอขี่รถก่อนนะเพราะว่า แตกแล้วเติมน้ำมันแล้วสบายใจไปแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับ GOT-JI Racing นะครับวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเราจะพาทุกคนนะฮะมาบุก ถิ่นอุบลกันหน่อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ ที่ไหนไม่รู้นะฮะ ยังไม่รู้ที่ไปที่มาเลย ก็น่าจะอยู่เส้นเอ่อเส้นไหนสักเส้นนะครับในอุบลนะครับ เราจะพามาดูร้าน ช่างร้านหนึ่งนะฮะที่อยู่ข้างหลังเรานะครับ มาดูว่า ร้านแกมีอะไรทีเด็ดหรือเปล่าคลิปนี้วัยรุ่นสายชิงห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดนะครับ รับรองว่ามีอะไรทีเด็ดแน่นอนสำหรับวัยรุ่นที่อยู่อุบลนะครับสายซิ่งอยู่อุบลก็ ห้ามพลาดคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในร้านเลยดีกว่านะครับว่าเอ้ยร้านนี้เป็นร้านของใครนะครับเดี๋ยวไป ดูในร้านกันเลยนะฮะ ร้านนี้นะครับก็อยู่ แถวแถว จะว่าติดถนนใหญ่ก็ ติดนิดนึงนะครับก็จะมีซอยเข้ามานะฮะ เนี่ยเข้ามาก็จะอยู่นี่เลยซ้ายมือนะครับจะเป็น ร้านเล็กๆแต่ใจไม่เล็กนะครับ นะเข้ามาก็จะเห็นนะครับ ร้อยสิบคันแรงเลยนะฮะ นี่ช่างก็จะอยู่นี่สวัสดีครับ ครับอ่ะขออนุญาตติดไมค์ ช่างครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมช่างโจ้นะครับที่ในวงการก็ช่างโจ้ บูแปดช็อปนั่นแหละครับ
บูแปดบูแปดนี่มายังไงครับพี่
มันยังไงมัน ตอนนั้นทำสติกเกอร์แรกๆแล้วที่นี่อ่ะเป็นเป็นบ้านทุ่งบุรพาก็เลยทำช่างโจ้บ้าน
อ๋อ
บ้าน บ้านบูรพาอะไรประมาณนี้
อ๋อ
แต่แต่
ย่อมาจากบุรพา
ใช่ครับย่อมาจากบุรพาเนี่ย
อ๋อ
ก็เลยมาเป็นบูแปดเรียกเพี้ยนๆกันมาเรื่อยๆ
อืม
ก็เลยมาเป็นบูแปดครับ
ตอนนี้บ้านพี่โจ้อยู่ตรงนี้เลยหรือเปล่าครับ
ตรงตรงนี้เป็นเป็นเป็นที่เช่าครับตรงส่วนบ้านจริงๆอยู่ด้านในครับ
อ๋อ อ๋ออยู่ด้านใน
ครับ
คือออกมาทำที่ที่มันเหมาะๆเนาะ
ออกมาทำ ใช่ครับ
ตัวนี้พี่เปิดมานานแล้วยังครับร้านนี้
ร้านนี้เปิดมาสองปีกว่าๆแล้วครับ
สองปีกว่า
ใช่ครับอยู่ที่นี่นะแต่ก่อนก่อนหน้านี้ทำอยู่ในบ้านทำมานานแล้วครับ
ๆครับ ครับ ก็ทำมานานแล้ว
ครับ
อ๋อพี่ก็ตรงสายเลยใช่ไหม
ครับ ทำทำมานานแล้วครับประมาณสี่สี่ห้าปีแล้วมั้งครับ
อ๋อคือ อ๋อ
ประมาณนี้ครับแต่
พี่ทำรถแข่งมานานหรือยังครับพี่
รถรถแข่งเพิ่ง ถ้าถ้าเป็นหลังถนนก็ นี่เขาเข้าปีปีที่สามนะครับ
ปีที่สามแล้ว
ครับปีที่สาม
อ๋อคือหลังถนนด้วยสนามด้วยไหมครับ
สสนามเพิ่งมาเริ่มปีนี้ครับสนาม
อ๋อ
เพิ่งเพิ่งมาเริ่มช่วงปีนี้แหละ
อ๋อคือผ่านสนามไหนมาแล้วพี่
สนาม สนามไป ไปสนามแรกที่สนามตะบอยครับอยู่ในอุบล
อ๋อขาดงนี่เอง
ใช่ครับแล้วก็สนามที่สองก็ บุรีรัมย์พันเมตรนะครับ
พันเมตร
ครับใช่ครับก็ได้ไปลงอยู่ครับ
อ๋องานงานไหนพี่งานปีที่แล้วหรือว่าล่าสุด
งาน งานล่าสุดครับ
ของล่าสุดเนี่ยผ่านมาสดๆร้อนๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างพี่
ตอนนั้นไป คือตัวขับขับไม่ได้ครับ
ครับ
ได้ใช้ตัวขับแถวแถวสนามอีกคนนึง คือ
อ๋อ
แกสับเกียร์พลาดนะออกฟาวด้วยก็เลยตกรอบครับ
อืม อ๋อ อ๋อตกรอบไป
ใช่ครับ
ประสบการณ์นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่
ตอนนี้ก็กำลังทำรถอยู่พอดีเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับตัวนี้เป็นเป็นเป็น
อันนี้เป็น
รถลูกค้าครับ
รถลูกค้า
ใช่ครับ
ร้อยสิบนะฮะ
แอล อี ดี ตัวสองพันยี่สิบเอ็ดครับตัวนี้
สองพันยี่สิบเอ็ดรถใหม่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นตัวเป็นตัวใหม่เลยครับ
อ๋อ แรงไหมพี่ตัวนี้เขาแรงกันไหมครับ
ตัวนี้ เนี่ย มัน ลูกสูบมันขนาดเล็กครับตัวนี้
อ๋อลูกสูบมันเล็ก
ใช่ครับ
เล็กกว่าตัวเดิมไหมครับ
เล็กกว่าครับแล้วก็สลักลูกสูบก็เล็กกว่าจะหาจะหาลูกสูบที่มาใส่ที่ที่ยากกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
เพราะมันยังเป็นตัวใหม่อยู่
อ๋อเสื้อเสื้อสูบก็
ตัวนี้
ต่างกันไหมครับพวกนี้
ตัวนี้ต่างต่างครับมันมันจะเป็นคนละตัวเลยกับตัวรุ่นเก่าครับ
อ๋อ เออชุดชุดฝามันเหมือนร้อยยี่สิบห้านะพี่คล้ายๆเนาะ
คล้ายๆครับคล้ายๆแต่มันมันไม่มันไม่เหมือนเท่าไหร่แต่ก็ยังเป็นร้อยสิบเหมือนเดิมครับ
อืม
ตัวนี้วาล์ววาล์วจะเล็กครับตัวนี้
อ๋อวาล์วจะเล็ก
ใช่วาล์วจะเล็กกว่า
แต่แต่ฝาสูบแต่ตัวตัวเก่ามันเป็นตัวฝาครอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้มันเป็น
คล้ายๆร้อยยี่สิบห้า
อ่าคล้ายๆร้อยยี่สิบห้า
ใช่ครับ
แต่แต่จะอาจจะเหมือนทรงทรงอาจจะเหมือนนิดๆนะพี่เนาะ
ทรงอาจจะเหมือนนิดครับ
แต่ช่วงชักพวกนี้มันแตกต่างกันไหมครับ
ช่วงชักจะจะเยอะกว่าครับตัวนี้
เยอะกว่า
ใช่
เยอะ
เยอะ
ประมาณกี่มิล
เยอะกว่า ประมาณ สองมิลกว่าๆเนี่ยครับ
อ๋อคือ
ช่วงชัก ถ้าเยอะกว่า
ชักชักจะยาวกว่า
ชักจะยาวกว่าแต่ลูกสูบจะมีขนาดเล็กกว่าแล้วก็วาล์วจะมีขนาดเล็กกว่า
ครับ
ครับตัวนี้
อ๋อโค้งไม่เหมือนกันด้วย
ใช่เป็นเป็นเป็นโครงคู่ครับตัวนี้
โค้งคู่
ใช่ครับ
เออผมก็
ทำมาแปลกมากอะ
ก็เพิ่งเคยสังเกตนะนี่
ร้อยสิบไอตัวนี้ไล่ยากตัวตัวนี้
อ๋ออะไรมันไล่ยากกว่าตัวเก่าเยอะเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ไล่ยากกว่า มันจะหาอะไรมันมันไม่ค่อยมีครับเพราะว่า
อ๋อ ครับ
มันเป็นรถรุ่นใหม่ที่เขายังไม่ได้ค้นหากันอะไรประมาณนี้ครับ
อืมเป็นเครื่องบล็อกใหม่เลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับเป็นเป็นเครื่องบล็อกใหม่เลย
โอ้โห ส่วนมากถ้าทีมช่างดังๆเขาก็โอ้ถ้าลงกลึงเขาก็ทำได้หมดเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับลงกลึงก็น่าน่าน่าจะได้
อืม แต่ของก็ ก็คิดว่าน่าจะพอมีนะฮะ
เขาก็เริ่มพัฒนาออกมาเรื่อยๆนะครับพวกลูกเล่นพวกอะไรมัน
อืม ตอนนี้ลูกค้ามาสั่งเป็นอะไรครับนี่ลูกลูกอะไรครับ
ตอนนี้ทำเป็นสเต็ปห้าสิบมิลครับ
ห้าสิบมิล
ใช่ครับห้าสิบมิล
ตัวนี้เสื้อเดิมไหมพี่
ตอนนี้เราเปลี่ยนเสื้อใหม่ให้เลยครับ เป็นเสื้อสูบตัวใหม่ให้เลยเราจะถอด
อ๋อ อ๋อเสื้อสูบเสื้อสูบคือเขาก็มีวางขายแล้วใช่ไหมครับ
มีครับมี
อืมตัวนี้คือกำลังไล่หรือว่ายังไงฮะ
ตตัวนี้กำลังประกอบครับตัวนี้
กำลังประกอบเลย
ใช่
อ๋อขึ้นสดๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ ขึ้นเสร็จนี้ไล่เลย
ครับ
โอ้โห
ขึ้นเสร็จแล้วก็ก็จะไล่เลย เป็นสเต็ปห้าสิบมิลใช้งานอย่างใหญ่ครับ
ห้าสิบมิลกับห้าสามต่างกันยังไงพี่โจ
ห้าสามรุ่นรุ่นรุ่นนี้ถ้าทำห้าสามมันต้องขยายวาล์วด้วยครับ
ขยายวาล์วด้วย
ใช่เพราะว่าอย่างที่ว่าครับเพราะว่าวาล์วมันเล็ก
อืม
แล้วก็ เครื่องยนต์มันมีขนาด ช่วงชักที่ที่ยาวกว่า
อ๋อ
รุ่นเดิมก็คือมันต้องทำวาล์วเพิ่ม
ต้องช่วยให้มัน
ให้มัน
ระบายเยอะ ระบายเยอะกว่าเดิม
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้พี่โจรับทำรถอะไรบ้างพี่
ตอนนี้ครับก็
ที่แบบถนัดถนัดเลย
เป็นสามารถจะมีเข้ามาเป็นพวกเวฟครับ
เวฟ
เวฟเวฟกับดีมสามารถ
อ๋อ
พวก
เยอะเนี่ย
ร้อยสิบไอเยอะครับเยอะ
อ๋อ
มาเรื่อย
ร้อยสิบไอเยอะเพราะว่าพวกนี้ช่วงนี้กำลังฮิตนะพี่เนาะร้อยสิบไอเนาะ
ๆใช่ครับ เป็นกระแสด้วยแหละ
ครับ ช่วงนี้กระแสร้อยสิบไอฮิตมากนะฮะ
ใช่ ฮิตมา
ส่วนตัวนี้มาใหม่ก็ อาจจะได้ยากไปนิดนึง
ครับ
นะครับ แล้วพี่โจ้เนี่ย เส้นตรงนี้เนี่ยร้านเนี่ย
ครับ
มาได้ยังไงพี่มาทางไหน
ยังไงครับแบบ
อ่าถ้าเหมือนน้อง
พิกัดร้านเนี่ยนะ
อ่าเหมือนน้องๆจะมาทำอย่างเงี้ย
ก็ ถ้ามาจากในในเมืองก็ออกมา ที่ สนามทุ่งบุรพาครับ
ครับผม
เป็นเป็นทางเข้าสนามทุ่งบุรพาครับ
อ๋อเป็น
เลี้ยวซ้ายเข้ามา
สนามกีฬาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็จะเจอร้านอยู่ซ้ายมือเลยครับ
ซ้ายมือเลย
ใช่ครับ
ก็ ห่างจากยูเทิร์นนิดนึง
ใช่ครับ
นะครับ ทีนี้ต้องถามก่อนนะครับพี่โจว่า ในร้านเนี่ย มีรถที่เคยเอาไปชิงไหมพี่
ในรถในร้านครับมีครับมีมีมี มีอยู่ครับ
มี
ครับ
เอาไปชิงเยอะไหมครับ
ถามว่าเชงเยอะไหมมันก็ มันก็แล้วแต่งานนะ
แล้วแต่งาน
ใช่ครับบางบางบางทีก็ คันหนึ่ง
อืม
ก็ไปสองสามงานเนี่ยครับ
ครับ
แล้วแต่จะเปลี่ยนผัดกันไป
อ๋อ
มันมันมันแล้วแต่กติกาที่มันตรงกับคันไหนเราก็เอาคันนั้นออกไปครับประมาณนี้
อ๋อ แล้วรถในร้านมีกี่คันพี่ที่ทำแบบว่าเอาไป แข่งโดยเฉพาะเลย
ไปแข่งโดยเฉพาะมีมีสองคันครับตอนตอนตอนนี้
อ๋อตอนนี้คือประกอบไว้สองคัน
ใช่ครับตอนนี้ประกอบไปสอง
แต่ก็แต่ก็มีเยอะใช่ไหมพี่
อะไรนะครับ
มีเยอะอยู่ใช่ไหมรถในร้าน
มีครับมี
อ๋อ
มีมีคันหนึ่งร้อยสิบคันหนึ่งอ่ะ ก็มี
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมครับสองคันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตอนนี้ประกอบขึ้นไว้สองคันนี้ครับ
อ๋อ
ที่กำลังไล่ๆอยู่
เป็นดีมนะครับตัวนี้ ห้าสามไหมพี่
ใช่ครับเป็นสเต็ปห้าสิบสามมิลครับ
อ๋อเวฟก็น่าจะห้าสามเหมือนกันนะฮะ
ครับใช่ครับ
สเต็ปยอดฮิตนะครับ
ใช่
วัยรุ่นกำลังฮิตเลยเนี่ยอีกคันนะครับคันนี้ น่าจะเบาเลยนะ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับตอนตอนเป็นคันสีน้ำเงิน
คันนี้รอประกอบนะครับ
ใช่ครับ
เอาไปวิ่งไหนพี่คันนี้นี่เคยไปวิ่งไหมครับ
คันคันน้ำเงินไปวิ่งล่าสุดอยู่ทางเดชอุดมครับ
คันน้ำเงิน อ๋อไปเดชอุดม
ใช่ครับ
เป็นไงพี่
เป็น เป็นสเต็ป แคมท่อสเตอร์ครับ
แชมป์ตอสเตอร์
ไปชนะมาครับ
ชนะมา
ใช่ครับ
เอ เอาเรื่อง
ใช่
ตัวนี้เป็นไงพี่ห่างห่างเยอะไหม
ก็ก็มันก็จะว่าไงมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
นิดหน่อยเนาะ <laughs> ก็พอสูสีกันเนาะพี่เนาะ
<laughs> ครับ เขาก็แรงเหมือนกันแหละ
อ่า
ครับใช่ครับ
มันก็อยู่ที่ตัวขี่ด้วยนะครับต้องสมดุลกับรถด้วยนะพี่เนาะ
ใช่ครับอยู่อยู่ที่ตัวขี่ ใช่
จะทำรถแรงแต่ตัวขี่ไม่ได้ก็
ก็ขับไม่ได้อยู่ดี
ก็ขับไม่ได้เหมือนกันนะครับตัวขี่เนี่ยสำคัญเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่
ตัวขี่ของพี่เนี่ย ใครพี่ตัวขี่
ตัวขี่ของผมเป็น น้องเจ๋งครับ
น้องเจ๋ง
สจหน่วยซิลนะครับ
มาไหมครับวันนี้
มาครับมามามา
ไหนครับไหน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 
อันนี้
อ๋อสวัสดีครับโอ้ หล่อนะครับสาวๆคนไหนสนใจก็ทักมาได้นะฮะ
ตัวตัวขี่ประจำร้านเลย
อ่ะเดี๋ยวต้องถามพี่โจ้ก่อนว่าสเต็ปห้าสามเนี่ย ยอดฮิตเลย
ครับ
ตัวนี้ เอาแบบตรงๆเลยนะพี่
ครับ
ต้องงบเท่าไหร่พี่
มัน ถ้าว่าเป็นรถพันเมตรหลังถนนใช่ไหมครับ
ฮะ
ถ้าถ้าเครื่องเครื่องรับอยู่ ประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นแปด
หมื่นแปด
ครับหนึ่งหมื่นแปดพัน
ตอนนี้ ส่งจีได้ไหมครับ
ก็พิกัด ก็ส่งครับส่ง จี พี เอส ร้อยห้าสิบอยู่แล้วครับ
ร้อยห้าสิบบวกบวก
ครับร้อยห้าสิบบอกอยู่แล้ว
คิวสตาร์
ใช่ครับเกียวตา
เยเค โคตรแรง
เรื่อง เรื่องเวลายังไงถ้าใครสนใจก็ก็ติดต่อมาทางเฟซก็ได้ครับ
โอเคอ่าทิ้งเฟซไว้หน่อยครับพี่
เฟซเป็น ชื่อวรพงศ์ครับ
วรพงศ์
ภาษาอังกฤษ วรพงศ์มาลัยครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ด้านหน้านะฮะ
ครับ
น้องๆคนไหน เอฟ ซี คนไหนอยากทำนะครับ แวะมาหรือทักเฟซมาได้เลยอยากขอลดราคาก็
ครับ
ทักมาคุยหน้างานนะพี่เนาะ
คุยหน้างานกันได้ครับ
อ๋ออยากได้แรงๆ ก็มาได้นะครับ แต่ก็ ไม่เสมอไปนะไม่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 ใช่แบบว่าเอามาทำต้องแรงต้องแรงอย่างเดียวนะฮะ
ก็ต้องดูที่สภาพรถดูที่อะไรด้วยครับ
แต่ อ่าใช่ครับ ถ้าอยากให้ทำแรงเลย ออกออกมามือหนึ่งเลย <laughs> น้องพี่เนาะ
ก็ได้ครับ ใช่ครับ
ออกมามือหนึ่งเอามาทำเลยนะครับ
ใช่
แต่ถ้ารถทำที่แบบว่า มีไหมพี่มีแบบที่ลูกค้าแบบว่ารถสภาพแบบเครื่องแบบ
ยำมาแล้วใช่ไหม
อ่า
มันก็มีครับมีเยอะครับเยอะ
แล้วอยากมาทำแรง แต่รถตัวเองสภาพแบบสุดยอดเลยก็มีใช่ไหมพี่
มีมีมีครับมี
โอ้
ลูกค้าที่แบบเข้าใจยากอย่างนี้ก็ก็ก็มีครับมีมีเยอะเหมือนกัน
อืม อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับก็ คลิปนี้ ก็มาบุกร้านนะครับร้านพี่โจบูแปดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกสองคันนี้นะครับว่า จะแรง หรือ ไม่แรงยังไง คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะพามาดูรีวิวสองคันนี้นะครับอาจารย์พี่โจแรงไหมพี่โจสองคันนี้
<laughs> ก็พอได้ครับ
<laughs> ก็พอได้นะครับ
พอได้ครับ
ก็ พอขี่ตามเพื่อนได้นะพี่เนาะ
ได้ครับได้
อ่า คลิปนี้ขอบคุณพี่โจมากๆครับผม
ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวให้พี่โจมาแนะนำสองคันนี้คลิปหน้านะครับ
ครับ
อ่ะคลิปนี้จะมีประมาณนี้ครับผมใครที่อยากดูสองคันนี้ ก็กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ